เอาแล้วก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ Pokemon Violet กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็จาก part ที่แล้วเราก็ได้ไปจับ Legendary ไป1ตัวแล้ว ชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่าอะไรวะ เจ้านี่ ชื่อว่า ทิงรู ทิงรู มี ability อะไรเนี่ย ไหนลองดูซิ พลัง Special Attack ของ โปเกมอนทุกตัวจะเพิ่มขึ้นเหรอ เฮ้ย เอาไม่ใช่ Lower Special Attack Stat อ๋อโปเกมอนน่าจะเป็นอีกฝ่าย โอเค เป็นตัว support เป็นตัว support เนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาที่ต่อไปที่เราได้พลาดไปดึงออกมาแล้ว2อันนั่นเอง ก็จะมี recap หน่อยแล้วกัน มีตรงนี้ที่ดึงไปแล้ว ตรงรูเล็กๆเนี่ยแหละ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีตรงนี้ใช่ไหม ที่เราดึงไปแล้ว หรือเปล่า ดูก่อน น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นตรงนี้ เอ๊ะ ใช่เปล่านะ จำไม่ได้แฮะ น่าจะดึงไปแล้ว2อันน่ะ โอเค เดี๋ยว เราต้องเข้าไปในพื้นที่นี้ก่อน พื้นที่นี้มี1อัน จะอยู่ตรง เดี๋ยวนะ จะอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไป ไปเลย เข้าในนี้มันอันตรายเรื่องโปเกมอนหน่อยนึงนะ เพราะว่าเยอะซะเหลือเกิน ไป ปีนไป ข้ามไปตรงนู้น น่าจะอยู่บนเขา ไปปีนขึ้นไป นี่หนึ่งที่ สีฟ้า ดึงออกมา โอเค แล้วก็ พื้นที่ต่อไปที่ใกล้ ก็มีตรงนี้ ใกล้ที่สุดแล้ว ใช่ไหม ใช่ โอเค ไป ปิ๊กอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ไป มันบอกว่าอยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนจริงปะเนี่ย อยู่ข้างบนโอเค ดึงออกมา แล้วก็ จะอยู่ตรง เดี๋ยวก่อนนะ ดูก่อน อ๋อ อยู่ หลังโปเกมอนเซ็นเตอร์ตรงนี้ ปิ๊กไม่ได้ว่ะ ปิ๊กอย่างนี้แล้วกัน โอเค ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ หันมาฝั่ง นี้ แล้วขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ไป ขึ้นไป ตรงนี้น่าจะใกล้ที่สุดแล้วแหละ ปีนขึ้นไป ดึงออกมา โอเค ต่อไป จะอยู่ ตรงนี้ใช่ไหม อยู่แถวเนี้ย บินลงมาตรงนี้ ดูเหมือนจะอยู่ข้างบนแฮะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 บินไปไม่ถึง ปีนเอา อ่ะ นี่ไง เจอแล้ว อ้าว ไม่ใช่ อะโธไม่ใช่ นี่ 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 อยู่นี่ อ่ะ ดึงออกมา แล้วก็จะมีอยู่ที่ เดี๋ยวก่อนนะ แมปมันชอบหมุนอย่างเงี้ย ไม่ชอบเลย เฮ้ย น่าจะอยู่ตรงนี้ ตรงรูตรงนี้ อ่ะ โอเค มีไฟอีกไหมเนี่ย ไม่น่ามีเนาะ โอเค เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปเอง ปีนขึ้นไปบนยอดก่อน ไปฝั่งนู้น โอ้ landing โคตรไวเลย อ้าว นี่ เจอแล้ว อ่ะ เอาออก เป็น 1 2 3 4 5 6 อ๋อ ยังไม่ดึงออกใช่ไหม โอเค 1 2 3 4 5 6 อันที่7จะอยู่ใกล้ๆประภาคารใช่ไหม น่าจะอยู่ตรงนี้ โอเค ลงตรงนี้ ไปมิไรดอน ไป น่าอยู่ชั้นบนสุด นี่ไง นี่ โซล่าบีมด้วยของแถม สลักที่7เรียบร้อย แล้วก็สลักสุดท้ายจะอยู่ ตรงนี้ อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้องลง จากทางไหนดีเนี่ย โอ้ทางไหนก็ไกลว่ะ งั้นเดี๋ยวมาจากโปเกมอนเซ็นเตอร์นี้แล้วกัน ไป วิ่งแบบความไวแสง ไกลยังแฮะ โอ้ เสียงรถดังอยู่เนี่ย ไม่มีแรงเหรอ กดไม่ติด น่าจะแรงหมด ตรงนี้ป่ะนะ Landing พึบ นั่นไง เจอแล้ว ดึงออกอันสุดท้าย ตรงไหน ฝั่งโน้นเหรอ ฝั่งโน้น เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เจอแล้ว อยู่ที่โคตรลับตาคนเลย แม่ง อยู่ตรง ปิกนี้ ไหนวะ นี่อยู่ตรงนี้ ไป สุดยอดจริงๆไม่สำรวจนี่ไม่เจอเลยเนี่ย ซึ่งผมไม่ใช่คนหนึ่งอะที่สำรวจอะ ที่จะสำรวจงั้นเหรอไม่อะไม่ใช่ฉัน ขึ้นไป ใช่ไหมใช่ตรงนี้ไหม ต้องใช่ดิ เฮ้ยเดี๋ยว รู้สึกแปลกๆมันรู้สึกแปลกๆนะ ลงไปใหม่ดิ เฮ้ย นี่มัน เป็นอะไรที่ what the fuck มาก อ่ะเซฟก่อน ไป เปิดออกมา ตัวอะไร เฮ้ยปลาทองว่ะ List of Rune Fire Punch ไม่ใช่ Thunder Punch ก่อน ไฟเหรอ โอเคก็น่าจะประมาณนี้ก็พอแล้วมั้ง ลืมซื้ออีกแล้ว อ่ะ Dust Ball 1 พภูมิแตก มามีไรดอน อัลตร้าบอลไป 1 2 2เองเหรอ Lunation โอ้ท่ามันแรงวะ เอาใหม่ 1 Bounce ไปซะแล้ว Protect กิ้งไป กิ้ง โอเค Ultra Ball ธาตุไฟเหรอ ไฟกับอะไรอ่ะ ไฟกับมืดเหรอ ไอตัวก่อนเป็นมืดอ่ะ อ่ะ Burning Swagger Battlefield Mode ดัตบอล2ลูกสุดท้ายแห่งโชคชะตา 1 2 3 เดี๋ยวต้องไป เติมบอลเพิ่มแล้ว โอเค ไม่ต้องเปลี่ยนชิว ไม่รู้ชื่อญี่ปุ่น โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อที่ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังแล้วกัน เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนี้กันก่อนแล้วกัน ตั้งต้นจาก ยิม พลังจิตนี่แหละ อัลฟานาดา ซื้อก่อนเลย ต้องซื้อก่อนเลย โปเกบอลเนี่ยจำเป็น โอเค ซื้อเลย 30 ลูกก็พอ โอเค งั้น part นี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สำหรับ ส่วนของ Legendary ต่อไปเนี่ย สงสัยว่าจะต้องเปิดหาไอ้ประตูอีกตัวหนึ่งแน่เลยเนี่ย โอเค งั้นก็ไว้ว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม โอเค สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม